ย พรานโก้ของแท้ นี่ครับมันฉีกย่อนย่อนย่อนมันมีงานน้อยๆนี่ออกมา โอเคครับผมขอจัดการนะครับขอขอโป้แน่ขอโป้แน่ ในพรานโก้พรานโก้ พรานโก้
ยัง
มาเบิ้งนี่มาเบิ้งนี่มาเบิ้งนี่ เห็นปะ คุณน่ะคุณน่ะ
เฮ้ยยังมีโกเอง
โก้จัดการเองเตี้ย
นั่น
ไว้เอาจัดการเลย บวบ ตุ๊ต๊ะพาลุยสวัสดีครับพี่น้อง พาพี่น้องมาตีผึ่งนะครับกับพรานโก้พรานโก้สวัสดีครับ
นะ
ไอ้พรานโก้ว่าจะจัดการเองเอ้า ครั้งนี้บ่ถือว่าโจทย์บ่ค่อยยากนะครับบ่สูงติดดิน นะครับ ขอปล่อยฝีมือ ปล่อยให้เป็นฝีมือพรานโก้เลยครั้งนี้
ไปเช็ค
เดี๋ยวครั้งนี้มันจะปล่อยให้พรานโก้จัดการเลยครับผม ประสบการณ์เอาผึ่งเอามีมาจากครั้งแล้ว
ยี่สิบกว่าแล้ว
ยี่สิบกว่าครั้งแล้วว้ายบ่ธรรมดาเว้ย เอา นะครับถ้าเบิ่งฝีมือพรานโก้ ห้างสูงๆก็บ่ค่อยอยากให้เขาเอานะครับผม นะครับเอ่อ สะดุ้งแล้วไปเข้าไปใกล้ๆนะครับ อ่า ล้นควันให้มัน สะดุ้งดีๆเพื่อความ ปลอดภัย นะครับ โอ้ยหัวน้ำหวานพี่น้องเลย หัวน้ำหวานทั้งหมดยังไงเลยครับพี่น้อง จอดเลยครับทั้งนี้ ครั้งนี้ต้องคู่ควรกับพรานโก้เท่านั้น โอ้สุดยอดเลยครับหัวน้ำหวาน อ่าล้นให้มันถึกสองฟัง มันจะได้สะดุ้งทั้งสองฟัง อ่า โอเค เอาวันนี้ละเออกันไกลลุยเลย
ไปกันไกล
เอาค่อยๆตัด อย่าให้น้ำหวานแตกเด้อเด้อพานเด้อ น้ำหวานงามยังคักเลยครับทั้งนี้ งามหยดย้อย เสียวตัวหัวน้ำหวานแล้วครับ เดี๋ยวคนออกก่อนคนบังกล่องแล้วเนี่ย
เอาควันมานะ
ฮะบ่เป็นหยังตัดเลย ตัดเลย จับดีๆจับดีๆ เออ เกียร์กิ่งออกดีๆ เกียร์กิ่งออกดีๆ เบื้องข้างหลังมีงานอย่างติดนะหัวน้ำบานบ่เบื้องข้างหลังนั่นนะ โอเคออกมาเลยถือดีๆให้มันแตกเด้อ โอ้ยนี่มันมีงานหนึ่งอยู่ข้างหลัง ถือมาเลยถือถือมาถือมา ถือมาถือมา โอเคปะ โชว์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  โอ้โห พานโก้ของแท้ นี่ครับมันฉีกย่อนย่อนย่อนมันมีงานน้อยๆนี่ออกมา โอเคครับผมขอจัดการนะครับขอขอโปรเนี่ยขอโปรเนี่ย นี่พานโก้ของแท้ โอเคครับผมขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ